สบายดีพี่น้องกับสบายดีสวัสดีเด้อสบายดีตอนแดงแดงพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดแนวกินแดงเนาะได้ของแซ่บพี่น้อง อีดามาเบิ่งเบิ่งเห็นบ่
ป่า
อ่าได้ปลาดุกหน้าพี่น้อง
สัตว์จะมันใหญ่
กับอันนั้น เอือบเกลือเนาะเอือบเกลือเอือบเป็นง้อน้อยหนึง
แม่
โดย
เมื่อกี้เนี่ยขอเพื่อไปก้นมอง มองอันนี้ได้มองขึ้นเสียงมันก็ได้ปีขอยก็ได้เปิดใหม่
อัน
ไหลบะเนี่ยนี่
จะเปิดแล้วบ่ล่ะ
เปิดแหละ
เออหาเบิ่งมุมกล้องนี่ดีๆ
ไผมาดิง
ไปมา
ไผมา
มาสบายดีป่าลูกแม่ที่มานั่งดีๆไว้นั่งดีๆงามๆนั่งงามๆไปไว้นั่งลูกงามๆแบบสบายดีป่าลูก
สบายดีแปดลูก
ปลามันพี่น้องเนี่ยมี ปีกเสร็จ นะนั่งดีๆสบายดีป่าลูกก่อน
ได้นั่งดีๆดูไอ
นั่งดีๆจะได้เจอว่าท่านสบายดีป่าลูกอยู่ค่ะ
สบายดีแปดลูกแม่
บ๊ายบาย แม่หายได้คนมาสบายดีป่าลูก ฮะ
กินยังกินเลย
พอ
คนมาหูควม
ขี่เดินยังไป
ปลา
ปลาดุก
ปลาลูก
ยังคือมุกแท้
ได้มาแต่ดินดิน บ๊ายบายสบายดีป่าลูกค่ะแม่แน่บ่เห็นหมอป่าลูกอยู่บ่
ขนาดมือนี่พ้นบ่ตกน้ำยังดิ้นเลยอยู่เนาะ
น่ะบ่ทันระบบนะ
อืม แต่อยากไปเด่นเด้แต่อีดิงดิงหันเด้ ไปอีดิงดิงเศร้า กับผู้ดีอันนี้เลย
กินดาเตี้ยเตี้ย เฮ้ยบ่ได้แต่สิกินนะ ฮะ จะบ่กินยาแต่ละสิเศร้าจักเทื่อ
เจ้ากลืนเกลือกโดดแม่เอา น้ำให้กินโดดจะบ่คมมะเอื้อยคมเอื้อยยังอดเอา
อืม จังสั่นแต่ว่า
เอา
จะอดเอาอยู่บ่จะอดคือเอื้อยอยู่บ่
เอา
ฮะ
อด
อดบ่
อดเนี่ยไรค่ายกินข้ายกินข้าย
เบิ่ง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 ให้พาเฮ็ดอันนี้ ฮะ ดีๆ คนบ่ฮู้ อืมมีแต่ขี้ดินเอาโอ้แม่เปลี่ยนเมียนก่อนค่ะ
หยุ่งละลายหลาย
ยุงลายอีดีเนาะไปพี่น้อง จะหน่อยไปปีกเนาะ เมียนของก่อน ปิดก่อนก็ได้อีดัก
เห็น
เดี๋ยวสิมาตำกินกับมะเขือพี่น้องเออปิ้งกินกับตำมะเขือเนาะ เพราะว่าอยู่เรือนมักกินแบบว่าคันปิ้งปลา คันบ่มีบักถั่วก็ตำมะเขือสินะ
แม่อยากกิน
มันจั่งแซ่บ ตำใส่ผักอีตู่พี่น้องเนาะ บักหุ่งยังบ่ค่อยเข้ากันปานใดนะ แบบว่ามักกินหั้น เดี๋ยวสิตำแซ่บๆใส่ สิเผ็ดๆแล้วก็ผักอีตู่ลงไปเนาะพี่น้อง โอ้เดี๋ยวแม่น้ำขิงช่วยเขาก่อนเนาะพี่น้อง นี่ อาหารเด็ก รับรองแซ่บมื้อนี้เนาะ แนวแซ่บ ช่วยเขาก่อนพี่น้องโอ้ยไฟไหม้หม้อก่อนแล้วเนาะ เออพอก่อนก็ได้ เอาสิมาปิ้งก่อนพี่น้อง อืม
น่ะมัน
นี่ สองหีบใหญ่ๆ
สบู่สีฟ้า ของอีพ่อเป็นครึ่งหนึ่งแล้ว
เอาไว้เอาไว้เอาคืนไว้น้องๆสิเล่นสบู่ อืม มันจ่วยๆได้พี่น้องปลายามนี้มันมัน แซ่บที่สุดก็คือปลาดุกนี่ล่ะ มันกว่าปลาดุกพันอีกพออย่าวะ ความมันของเพิ่นน่ะ ปิ้งไปอันนั้นจังหันมื้อเช้านี่ แซ่บแซ่บคือจ้ะวะ นี่พี่น้อง แซ่บๆจ้ามื้อนี้เนาะปลาดุกนาใหม่ๆนะมีพี่น้อง ปลาใหม่ๆกินกับตำมะเขือแซ่บๆ ตำมะเขือพี่น้อง ใส่หน่อไม้ส้มจักหน่อยแฮ่งแซ่บ มีไผเคยกินบ่ แบบ มักบ่เมนูนี้หั้นนะ แบบปิ้งปลาตำมะเขือเนาะพี่น้อง บางคนส่วนหลายเพิ่นจะกินแบบเป็นกับตำอันนั้น ตำบักหุ่งเนาะตำบักถั่วปีไปซั้นน่ะก็แซ่บคือกันพี่น้อง แต่ว่าไผทันได้เคยลองนี่ลองเด้อตำมะเขือนี่แซ่บอีหลี ผักมุนๆ บ่มุนปานใดก็ได้เดี๋ยวเราก็ไปตำอีกเนาะ คือจะว่ามีดบ่เข้าติบ่ฮึตุบๆๆๆอยู่ มีดบ่เข้า เทน้ำใหม่ก่อนเนาะพี่น้อง ยามันคาโลคดีกัน <laughs> รู้สึกว่ามีดมันบ่อยากเข้าบางทีตุบๆอยู่ เดี๋ยวจะไปตำอีกเทื่อหนึ่งเนาะนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่คือความมันของปลา โอ้ โห น่ากินสุดๆ มาพี่น้องน้ำขิงกำลังจะตำเขือเนาะนี่
แม่เอาน้ำมาให้กินนะ
ผักอีตู่ เอาน้ำมาให้คิงมาลูก
อ้าว
โดย
ตอนยังไงนอน
ผักอีตู่ แล้วก็มะเขือใส่พร้อมกันเลยพี่น้อง
ขอบใจแล้ว
นี่ ตำเข้ากันเลยเนาะโดย
แม่ จิ้งไว้แล้วนะจิ้ง
โอ้ จะกดน้ำไม่เอื่อยกินบ่ลูกอ๋อ
อืม
โอ้จะเก่งเนาะ นี่ได้พี่น้องตำแบบว่า ธรรมดาเนาะ โอ้ยพี่น้อง ใส่บักขามพี่น้อง มันมีกับบักนาวก็ได้แต่ว่าบักขามมันสิแซ่บกว่ากันค่ะปะ หยวกหยวกน้อยนึง
แม่ แม่
โดย
อันนี้เบิ่งบักข้ามตอนแก่ๆบักข้ามมาเลยบักข้ามมันไก่ค่ะ
เห็นแม่อยู่บ่ล่ะ
เห็นเห็น
เห็นบ่ว่า
เห็น
แป้งนัวจ้าพี่น้อง กับปลาแดกแค่นี้เลย
แม่ป้าแดกปะ
ธรรมดา โดยปลาแดกเลย ปลาปลาห้ากระซุกนะ
ป้ามินเหรอ
ฮะ
ป้ามินเหรอ
บ่มินบ่โอ้ยน่าสิมินไว้หอมนะเว้ยปลาแดก
เออ ปลาแดกกระปุกผมมิน
อืม
ปลาแดกปลาแดกปุกมิน
ง่ายๆพี่น้องตำมะเขือ
เออ
ซีม
เจ็ดเอา
ใส่บักพริกแห้งเนาะพี่น้อง อืม
ใส่พริกจังหน่อยค่ะ ชิมดู แซ่บปะ
อืมจับได้อืม
แม่
อืม
จับแต่ไก่
อืม
เอาบ้างมาแต่ได้
จับแล้วพี่น้อง ตำมะเขือแม่น้ำขิงบ่ได้ยากเลย โอ้ยอาจารย์ทำ
เพชรป่ะแม่
อืม
เพชรป่ะแม่
เออเผ็ดอยู่เนาะ อืม
เพชรป่ะแม่
โดยเผ็ดอยู่
เนี่ย
พี่น้อง
ต้องขอกิน
หอมผักอีตู่กับพ่อแห้งนะ
แล้วก็กินมะเขือหาฟาดฟาด
มา เอาได้มากินซื่อๆตำมันจังแซ่บนี่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งปิ้งปลานำกันบัดนี้เนาะหิวข้าวแล้วได้ปลาที่โตเบิ่งเบิ่งเบิ่งความมันโอ้พดบอกๆอยู่ <laughs> แต่แซ่บอีหลีนี่พี่น้องสุกแล้วเนาะพอแล้วซ้ำนี้มันสิกรอบเกินไปมันบ่แซ่บไปพี่น้องสองเด็กกินอีหยัง
พับพับ
กินผัดผักใส่ไข่
เขาหุ้งเบิด
ว่ะ
เขา
อู้
เอาเอา
สวัสดีป้าลุงแน่
สบายดีป่าสบายดีป่าลูกมื้อนี้มาพบ
สบาย สบายดีเด้อพี่น้อง
กับน้องน้ำขิงอีกแล้วมื้อนี้แม่น้ำขิง
ถ้าถูตังเขาอีกแน่
หึ
กินข้าวแลงมากินด้วยกันเด้อ
ไว้ดีป่ะ มากินตับตันเด้อ
นี่ พัดช้าเลยกะปิ้งปลาตำ
อืมเนาะ
ตำบักเขือ
เออ
มากินนำกันเด้อแนวแสบ
มีเมนูหยังแหน่ แนวแซ่บใส่เสียบ
ไปเดียป่าร่าง
อืม
กินจากจับกันเด้อ
เออได้เมนูอิหยังกินบอกป้าลุงแหน่
ได้เราจะแบบมากิน
เออ
กินปลาบ่
ปิ้งปลา
ถึงว่าแบบจ้า
กินปลาลูก
ปิ้งปลาดุก
เปลี่ยนความต้องแง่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 
มาอีแมวให้มันฮ้อนอีแมวให้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวค่ำแน่มื้อนี้เนาะหากะเฮ็ดกินแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อค่ำนี่เอ้าแต่ว่าคือสิเห็นอยู่ดอกเนาะในโทรศัพท์คือจังแจ้งๆนะพี่เอาตัวเอาแม่แก้ให้พี่ย่างกลางเอากินผัดผักใส่ไข่นี่ก็ได้อู้ผัดผักเป็นถ้วยกินดีๆจะอิ่มแล้วว่าสะขิงใส่เสื้อกับบ่ถือเบื้องกับหนากับหลัง <laughs> อืม
แบบมีขนาดพี่น้องปลาลูกมัน
เออ
มันทำปลาดุกครับ
จะหัวอะไรจะได้มาปลาสีเหลือง
บ่ยามนี่หอนยามแม่นเนาะ
มันมันใจมันแบบมันเปรี้ยว
ปลามันพี่น้องเอ้ย
ตู้เย็นกัน
ปิ้งมันจ่วยๆเอาเอาพี่อะ
รับเสียกัน
นี่นะกินอันนี้นี่อิ่มแล้วนะของกินผัดผักแต่แม่เฮ็ดกินต้องไงเนาะบ่
ตักอยากตัก
ครับเสียอะไรหรอวะ
โอเค
ไปกดน้ำให้แม่กินนะ
ตะกแตนติดหัว นี่ นี่ แม่ติดหัวบ่
อืม
อีหลาไปกดน้ำให้แม่กินนะดิ
บ่ บ่ เป็นไง
ต้นน้ำไม่พอกินเลยดิ
มาลองสาว
หาเรื่องเรื่องแม่ใส่ก็พอใส่ จริง
เออ
ไปก้นน้ำไม่พอกินเลยดิ
โอเค
โอเค
โอเค ไป
โอเค
อืม พอถ่ายกินอยู่เด้อ พ่อกับแม่ต่างกันนะพี่น้อง
พ่อเป็นคนตีเป็นคนหายแม่เป็นคนเนี่ยเป็น
อืม
คนถือขนมเป็นคนเลี้ยงมา หักพ่อบ่หักแม่
ฮะ จอกเหรอ ปลาจอก ปลาจอกไม่น้องเหรอ
ลองให้น้องไม่รู้
ไป
แม่ใส่อุบายพอใส่จังไป
รถจุบเลยจะกินข้าวแรกมากบ่
อ่ะ
ครับพี่น้อง กินบ่ได้ มาแซ่บ ดาแม่กินได้เด้อแม่เป็ดอีกเด้
อยากกินเบิด แม่ ถ้าน้ำก็ถ้าน้ำแข็งติดคอต้องเฮ็ดเนี่ยอะไรแต่แค่เนี่ย
โอ้ให้แม่บ่ขอบใจเด้อ
กด
ให้แม่หรือให้พ่อ
กินน้ำให้พ่อ
ให้แม่ไปยังแม่อยาก
ใช้ของพ่อ
เอาเพื่อน
อ๋อ
เอา
ใจเด้อ
มาเห็นอะไร
อืม
อันนี้จัง
อ่ะ
เหี้ยเนาะ
พอกินแล้ว
อิ่มแล้วลูกนั่งกินมาๆไม่ไม่ เดี๋ยวอิ่มแล้วบ่
ใจ ใจยัง
ฮะ
ฮะ
ปานักมา
พอย่างอยู่
ปานักนะ
โอ้เออย่างก็กินย่างก็กิน
แม่
ยังอันอิ่ม
อืมบอกเพิ่นถามเพิ่นว่าอิ่มแล้วบ่เพิ่นหายแล้วค่ะเพิ่นบ่ทันอิ่ม
แม่จ้าง แม่จ้าง
อืม
<laughs> โน้ยอีดาก็กินเนื้อมันตินี่
มัน มันมันตายแล้วบ่
อ่ะ
อืมตายแล้ว
ตายแล้วเนี่ย
เพิ่นกินเองก็ได้เด้อพี่น้องแบบว่าเพิ่นบ่ค่อยให้ป้อนข้าวหรอกมีแต่กินเองกินข้าวกินน้ำ
ขนาดอาบน้ำนี่บ่เคยอาบเอง
อืม อาบน้ำก็อาบเองกินข้าวกินเองด้วย
นะ นะ ทำละ จะเอาเองยังปะ
อืม
อืม ยังก็เฮ็ดเองแต่บ่ ล้างก้นอาอันนี้ บ่ได้เฮ็ดเอง
อืม เจ้าเก่งนะนะ จะถามอะไรจี้เอา จะถามไว้
เจ้าเจ้าเจ้า
บ่ใช่เขา
อืม
ระวังกลางเลยเด้อ มีกลางเจ้ากระค่ายออกเด้อ เดี๋ยวอิ่มนะเอาเบิ้งปิดคลิปแล้วแม่เบิ้งมาเนี่ยค่อยปิดเป็น
แต่สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อให้แม่น้ำขิงกินข้าวก็ ที่สำคัญก็ห้าม ขาดโฆษณานำเด้อบ๊ายบาย
สบายดีลูก
เลี้ยงไปแล้วสบายดีป่าเด้อ
สบายดี เออ
เลี้ยงแป้งกันขอเลี้ยงแต่เลี้ยงกินต่อต่อ แต่กินต่อตอนนะให้แม่ ไปถึงน้ำปลาเก้อีกด้วย
อืม ล่าม <laughs> ล่ามไปหอดปากซี่มันนะ
อืม
ป้า
เนื้อพี่น้องไปฟังดูเลยอ่ะ
ป้าป้า ปลาเก้เลยนะ
อืม